สวัสดีค่ะ ทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ลองอัดคลิปเบิ่ง <laughs> หลังจากเพิ่นว่ากินดีบัดนี้ คือบ่ลอง อัดคลิปเบิ่งดู ก่อนหน้านี้เคยอัดคลิปมาแล้ว ตอนนั้นกินตำบักกอ นี่ก็ลองเบิ่งอีกจักเที่ยหนึ่ง โอ้ย ฝูงบินต่ำก็หลายแท้ มื้อนี้จะเป็นลวกปลาหมึกค่ะ แล้วก็ผัก มื้อนี้ถ่ายในบ้าน เมื่อไหร่สิออกไปถ่ายข้างนอก มื้อนี้มื้อแรก ได้ยินบ่บุ เป็นอาหารทะเล ฝูงบินต่ำหลายๆ นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ปลาร้ายั่วๆเนี่ยค่ะ เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง ทำเอง กินเอง โอ้ย แม่แล้วอยากเข้ากล้องนะมันน่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
<laughs> ลองซิมเบิ่งกัน ที่แรกว่าสิราดแล้วลองจิ้มเบิ่ง อืม อืม ก็จะเป็นแปลกๆมันคือซีฟู้ด อืม โอ้ย อืม ลืมบอก ผักกาด ขนมเส้น <coughs> หัวหอม ถั่วฝักยาว แล้วก็ผักสลัดค่ะ มีหยังก็จับใจกินไปเลย อืม ผู้ใหญ่บ้านกินไปแล้วก็เว้านำแหน่ อุ้ย ฝูงบินต่ำหลายครับ เปิดพัดลมใส่แล้วยังคือเก่า นี่ค่ะ ซื้อปลาหมึกมาแต่โลตัส ลองเบิ่งนะจักม้วนหนึ่งจั่งซี้ ลองจิ้มเบิ่ง อื้อหือ ผักใส่หยัง คลิปแรกก็สิเป็นแบบบ่สะดวกแหน่จักหน่อย <laughs> ลองเบิ่ง จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป เฮ็ดไป ใช่ไหม ถ้ากินซื่อๆก็กินดอกว่าซั้น เอ้า กินไปเว้าไป กินให้คนเบิ่งนำ อื้อหือ ปลาหมึกเนี่ยปกติมันสิหยาบ แต่หนูเฮ็ดใส่สมมุติใส่ คั้นด้วยเกลือแล้วก็จั่งเอาน้ำส้มสายชู บีบใส่แล้วก็คั้นอีกเที่ยหนึ่งแล้วจั่งแช่ไว้แล้วจั่งไปลวก น้ำจิ้มโอ๊ย ดำ <laughs> บ่เป็นหยังดอก เป็นคนกิน กินได้ ทุกอย่าง ซื้อ ถามว่าซื้อกินบ่ก็ซื้อกินอยู่แต่ว่า มันบ่สนิทใจคือเฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเองนี่อยากได้รสชาติใดก็เฮ็ด อืม มื้อนี้คลิปแรกหนูสิลง <laughs> จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้หนูนำแหน่ หวานน่ะ เว้าไปคือเน็ตไอดอล มื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ